สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ่งให้ด้วยนะ
อุ้ยวันนี้จะได้ออกจากบ้านแล้วอ่ะดีใจจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ หนูอยากออกไปข้างนอกมากๆเลยดูซีรีส์ก็จบไปหลายเรื่องแล้วนะคะแม่
จ้าได้ พี่วาวทำไมวาวาแต่งตัวช้าจังอะลูกไปตามน้องหน่อยสิเร็ว
สงสัยคงตื่นเต้นละมั้งคะเลือกชุดไม่ได้แน่เลยงั้นเดี๋ยวหนูไปตามแล้วกันอ้าวมาพอดี
แม่หนูไม่อยากไปแล้วอ่ะหนูรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอ่ะ
แปลก เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย เป็นอะไรอีกแล้วล่ะลูก
ใช่ใช่ไปด้วยกันดีกว่า
เออนั่นสิวาอยู่แต่บ้านอ่ะออกไปรับแสงธรรมชาติบ้างดิ
เอาก็เขาอ่ะกลัวนี่นาไปข้างนอกอ่ะไม่รู้ว่าใครจะเป็นบ้างหรือเปล่านี่นา
อ๋อ แบบนี้เองแม่เตรียมรับมือไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ เอาไปดื่มกัน
ว้าว
อันนี้เอาไปเลย อ่ะแม่กินด้วย
อ๋อ ไบโอพาซีน้ำรสเลมอนผสมวิตามินซีสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ประโยชน์ของวิตามินซีอ่ะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานในร่างกาย และยิ่งในช่วงโควิดแบบนี้นะวะร่างกายเราอ่ะต้องการภูมิต้านทาน
ใช่แล้วราคาขวดละสิบบาทเองนะหาซื้อได้ง่ายที่ร้านค้าชั้นนำใกล้ๆบ้านด้วยนะคะ ว้าวอย่างกับนางเอกโฆษณา
อร่อยมากเลย แม่อย่างนี้หนูก็ไปทะเลได้อย่างมีความสุขแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราไปที่นั่งกินกันดีกว่าเนาะอ่า
โอเค
มาที่บ้านด้วยกัน ลมแรงมาก
โอ้ยเย็นสบายจังเลย
แม่จ๋ามือหนูว่านเช็ดมือให้หนูนะ
อ๋อได
ว้าอากาศดีมากเลยเนาะ
้
ว้า ลมเย็นจัง รู้สึกดีอ่ะ
กินขนมกันก่อนลู
ว้าว
ขนมเยอะจังเลยอ่ะ
เอาปะ ถ้าเกิดว่าเรากินขนมเสร็จไปเดินเล่นกัน
เออใช่ใช่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเนี่ยแต่งตัวเพื่อสิ่งนี้เลยนะ
อ่ะเด็กๆก่อนไปดื่มนี่กันก่อนจ้า
ไบโอพัทบีเหรอแม่
จ้า
อ๋อ ไบโอพัทบีน้ำองุ่นขาวที่มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง สูงช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองทำให้สมองตื่นตัวดีเลยอ่ะแม่เมื่อคืนน่ะหนูนอนไม่ค่อยหลับรู้สึกเพลียๆอยู่พอดี
โห ประโยชน์มากมายเลยอ่ะ
ใช่ใช่งั้นเราไปหารูปสวยๆกันดีกว่า
ไป
ไป
ไปกันนะ
อ่าดูแลน้องดีๆนะ อย่าไปไกลนะเดี๋ยวแม่รออยู่ตรงนี้นะลูก
ถ่ายรูปกัน
ใช่ไหม
อ่ะตรงนี้ดีกว่าก็สวยมาก
อ่าโอเคโอเค
ขอหลายๆรูปสวยๆเลยนะ
แอคสวยๆกัน หนึ่งสอง สามโอเค
มามามาไปถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกันมา
นี่นี่นี่มา
มา อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะไหนดูด้วยก่อนว้าวสวยอ่ะ
อุ้ยอันนี้รูปนี้ก็สวยเห็นวิวได้ชัดมาก อุ้ยพี่นั่นมันผู้ชายที่เดินชนพี่อาวาเมื่อวันนั้นนี่นา
อุ้ยใช่นะนึงเขาทำตัวแปลกๆอะวะแล้วก็แต่งตัวเยอะไปไหนก็ไม่รู้ เออ
หนูว่ารีบตามเขาไปดีกว่าค่ะทำตัวน่าสงสัยมาก
จะดีเหรอ
อืมแต่ว่าเขาเห็นด้วยกับวีว่านะเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมผู้ชายคนนั้นต้องทำแบบนั้นด้วยอะ
ไปก็ไปเรื่องสืบหาความจริงนะเป็นงานถนัดของเราอยู่แล้ว
งั้นเรารีบตามไปเถอะค่ะเดี๋ยวตามไม่ทัน
ไป
พี่เขาหายไปแล้วอ่ะ
เออนั่นสิ วาหายไปไหนแล้ววะ
แต่พี่ว่าเขาต้องอยู่แถวนี้แน่ๆนะ
พี่พี่แต่ว่าหนูเหนื่อยแล้วอ่ะหนูว่าหนูเดินต่อไม่ไหวแล้วงั้นหนูว่า เราพักอยู่ที่นี่กันดีกว่า
เออใช่งั้นว่าไปตามหาตัวเลยเดี๋ยวเขาอยู่เป็นเพื่อนน้องเอง
อืมก็ได้ เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะ
เธอเธอ กำลังตามเราอยู่ใช่ไหม
ว่า ว่าเปล่าเราไม่ได้ตามนายสักหน่อย
งั้นเราคงเข้าใจผิดเองแหละแต่ยังไงเราก็อยากจะมาขอโทษเธอด้วยที่เราชนเธอในวันนั้นน่ะ
อ้าวเธอก็จำได้นี่นาแล้วทำไมต้องรีบขนาดนั้นด้วยอ่ะแถมยังแต่งตัวสมิธชิดอีก
ก็ช่วงโควิดแบบเนี้ยเราไม่กล้าที่จะพูดคุยกับใครอ่ะเราเลยต้องแต่งตัวมิดชิดแบบนี้ไง
อ๋อแล้วตอนนี้ไม่กลัวแล้วเหรอ
ก็เราเห็นว่าเธอตามเรามาน่ะแถมเราอยากจะขอโทษเธอด้วย
จริงๆแล้วเราก็ตามนายจริงๆนั่นแหละเพราะคนมันสงสัยนี่
โหยิ้มแก้มปีเลยนะ
แต่แค่ว่า ยิ้มเยอะไปแล้ว
นั่นดิ มานี่
อ่ะเราให้
อร่อยสดชื่น
ไบโอดื่มดีรู้สึกได้ เพื่อนๆติดตามความสนุกสดชื่นได้ที่แฟนเพจ บิงโคล่าไทยแลนด์มาสดชื่นด้วยกันนะคะ